มีน้องในแก๊งผมเขามาเล่าให้ฟังว่า
อืม
หัวหัวแก๊ง ยู บี ที อ่ะแต่มารวมกับ
อืม
Hot Baby แล้วมาตีชิง
อืม
ไปไป ไปเถอะอยากแต่งรถ
ไปไหนกลับบ้านเหรอ
ไปเถอะเซ็ตของกลับบ้านนอนเซ็ตของกลับบ้านนอนเซ็ตของ
อยากแต่งรถอยากแต่งรถ
ไหนวะไอ้โทมัสอยู่ไหนวะเสียงไอ้โทมัส
ด้วยเซ็ตของเตรียมไว้พรุ่งนี้แล้วกลับบ้านนอนเลย
เออหมาป่า
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ทันวะไม่
เดี๋ยวโอเมงเดี๋ยวโอเมง
ต้องเปลี่ยนหน้ากากว่ะผมว่าแม่งจำผมได้ชัวร์ ไม่เนียนเลย เปลี่ยนหน้ากากแป๊บ
เวอร์ เวอร์จัดจัด เวอร์จัดจัด
เสียดายอ่ะยังเสียดายเกาะชีพหายเลยยังไม่ได้ใช้เลย
ไอเจเจขับการเดียนไปหน่อยขับการเดียนไปหน่อย
คันไหนก็เดียนอ่ะ
ขับการเดียนไปหน่อยเนี่ยนี่ไอชมพูเนี่ย
มันคือคันไหนอ่ะ
ไอชมพูเนี่ย
ไหนวะพี่ปีเตอร์อยู่ไหนวะมันคือคันไหนอ่ะ
เนี่ยการเดียนเนี่ย
ไอคันชมพูใหญ่ๆ
ขับไปไหน รถใครเนี่ยคันเนี้ย รถมันเหรอ
ไอโจไป
ไอ้รถมันใช่ไหม เซ็ตของกลับบ้านเลยนะอันนี้รถมันใช่ปะเนี่ย
ไป ไปอูก่อนไปอูก่อนไปอูก่อน
ใช่เดี๋ยวไปรออู่ เมื่อกี้ผมกอดปะพี่เห็นผมปะ ฮะ ถามเลยเฮ้ย มีอุ้มศพด้วยเนี่ย
อ่า <coughs> เนี่ยนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ใครใครครับเนี่ยถามก็ไม่ตอบ
เอฟ เค อยู่ ถ้าปกติใส่ชุดแก๊งอื่นได้ไหมไม่ได้ฮะ <coughs> ห้ามใส่ชุดแก๊งอะ พูดใกล้ใหม่แป๊บนึง <coughs>
ใครเนี่ย
พี่ว่าไงครับ
ชื่ออะไรอ่ะ แฮป ใครวะมากับใครอ่ะ ใครอะ จ้า จ้าไหนอะ ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ดูอ่ะ ใช่เหรอ ไม่ไม่เมื่อกี้ผมเก็บหมดอย่ามั่ว
ตะกี้กูพูดว่าชื่อว่าอะไรวะ
มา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  มานานยังอ่ะ
มาประมาณสองวัน
มีมีเงินปะมีเงินปะเอามาแต่งรถมาหน่อยดิ ทำไมจนจังอ่ะ ไม่มามาสองวันซื้อแหวนแกงไม่ได้นะมั่วปะเนี่ย แต่มันเล่นไม่ได้นี่ อะไรรายชื่อมันยังไม่มีรายชื่อยังไม่ถึงนี่ ใช่เหรอ
ไม่ไม่ผมพูดผมต้องพูดใกล้ไมค์ไง เสียงมันอยู่ไกลไงฮะ
มันแต่งรถเอ้ย ไม่อ่ะมันมันกำฮัลโหล มันแต่งรถที่ไหนวะ
เชี่ยอะไรวะมันก
ไอ้เหี้ยกูจะไปไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ที่อู่เก่าอ่ะ กูจะมากำลังถึงอู่เก่าอู่ตรงนู่นน่ะไอ้ริมน้ำอ่ะ
ำแปลว่าอะไรวะไอสัตว์
อยู่ถึงกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออโอเคโอเค
มันเก่าวะมันเก่า อ๋อมันต่ำ มันต่ำหรือมันอ่อนๆหรือว่ากากวะมันกากวะ มันกาก
ขอดูอะไรวะ
อ่ะแล้วบอกมามีมีไม้ได้ไงเนี่ย แต่ว่ามันคือใครอะไม่รู้จักอ่ะ ไม่ไม่ไม่อันนี้นี่จำไม่ได้แล้วดิเรื่องมันนานมาแล้วอ่ะ มันน่าจะเป็นคนทรยศแหละ
เราลองเล่นกับตำรวจไหมเราลองไว้เราลองไว้เราลองไว้ทุกคนเราลองไว้ เราเอากับตำรวจนะ จะได้ว่าว่ามันจะทำไง
มีตังค์ไหม
เอามึงแล้วมึงมาทำไม
โรบี้
ไอ้อ่ะ
อยู่อยู่
เขายิงเขาทำไม
โอเค เลขหก ใจหก
ยิงเขาทำไมครับ ลองโดนเย็ดฮะ โอเคครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นยิง
เอาเลยเลย
อะไรนะครับ ว่าง
เสียงคุ้นๆนะคนนี้เสียงคุ้น
วัดเต็มลง
นี่ไปดิมันก็โหเฮกันมาหรอก
เออของหีกันมาเออ
ไปกูไปนะเฮ้ยเอ้ย
มันเห็น
แล้วมีของมีของในรถไหมมีของในรถไหม
ไม่รู้
มีของไหมรถมัน
ไอ้โจไม่ทำอ่ะมึงถอดรถมันดิ
ใช่ไอ้
คันไหน
ร้อยยี่ร้อย
ไหนมีรถมันอีกปะ
นี่ไงพี่ปีเตอร์
นี่ไอ้คันขาวรถมันปะเนี่ยไอ้คันขาวปะเนี่ย
คันขาว
ไอ้คันขาว
เฮ้ยคันขาวรถกูอีกเว้ย ไอ้เหี้ยถอดแล้วกูจะกันเองซะละ
แล้ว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 ร้อยยี่มันมีโลมี
ต้องมาเฝ้าเพื่อนไง
มีนี่ไหมมันมีของไหมในรถอ่ะงัดตัวยัง
ไม่ตามจริงก็ไม่ต้องไปแต่งให้มันก็ได้นะรถมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
เฮ้ย
สวยอยู่แล้วเออสีน่ารัก ชมพูบานเย็น
ไปเพื่อนหน้าโรงพยาบาลหน่อยดิ
แกว่ามีสวิตช์เบสเพิ่มอีกคนแล้วเหรอ
อยู่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาซีวิตไปเดี๋ยวเอาซีวิตไปเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ดูว่าทำอะไรดิดูดิ
ไม่อยู่เยอะไหมหน้าโรงพยาบาล
สองเจ็ดสอง
ไม่ไม่ไม่แล้วไอ้ผ้าผ้า
เอ้าเหี้ย
หัวนี่ใครอ่ะ
ผมยังไม่รู้จักเขาเลยเขามีสวิตช์เบสด้วย
ใครอ่ะเซตเหรอ
ครับใครครับ
พี่เซนหรือเปล่า
ไม่เซตอยู่ซี
ใครอ่ะ
โทษ
อันนี้ใครอ่ะใครวะ ฮะ
เสียงเหมือน
ลาวาอะไรเฮ้ยไม่รู้จัก
ชื่ออะไรครับ
ใครอะลาวายังไม่รู้จักรู้จัก
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
วะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
เอ้ยหลบทางให้ตำรวจเขาหน่อยสิเฮ้ย
ขอขอซ่อมรถหน่อยครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ให้ได้ไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ให้เข้าได้ไหมครับไม่ให้เข้าได้ไหมไม่ให้เข้าได้ไหม
ใจเย็นนะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เสียงใครอ่ะ
นั่นอ่ะใช่เสียงใคร
คนไหนคนนี้เหรอ
เนี่ยไอ้ผ้าโพกหัวเนี่ยผ้าโพกหัวลายลายใบไม้เนี่ย
เขาวิ่งไป
มันบอกมากับลาวา ชื่อชื่อนามสกุลชื่ออะไร
อยู่หน้าเต็มหน้าโรงพยาบาลเลยนะไม่รู้เล่นหรือเปล่าเล่นหรือเปล่า
ใครใครเต็มหน้าโรงพยาบาล
โจบัตโจบัตโจบัตแสดงบัต
ไม่รู้เขาเล่นหรือเปล่า
ไปรีบไปรีบไปบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านไป
เลิกแล้ว
กลับบ้าน
ไปนอน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวมันมาเจอเราไป
เจไปงานบ้านเจไปงานบ้าน เฮ้ย
เฮ้ยล็อกกันล็อกกัน
ฮะ เดี๋ยวนะ ลุง
ให้มึงจำไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ลุงเสียงไม่ใช่ลุงอ่ะ
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ใช่เนียนเนียนเนียนแต่ ลุงถือวิเบตอะไม่เนียนเลย
เอาเหรอต้องไปถือเหรอ
มีชุบไหม
ไปแล้วเจอกัน
ครับ เชี่ยลุงแม็กไอสัตว์
ทำไมไม่รัด
ดูดินทาอะไร
ครับ
ดินทาอะไรกูบ้างดูดิ
มีอยู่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 
มีอะไรมีอะไร
ไอ เอ บี ซี เอ บี ซี
ชุบเลยไหมชุบเลยไหมเอา
ชุบเลยเรียกหมอดีกว่า
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้
กดเคสไปยังอ่ะ
กดเคสยังอ่ะยังใช่ปะ
เธอขอพูดหน่อย
จะถ่ายดีกว่า เอาไปไหนวะ
ขึ้นได้เหรอ เอา เอา เข้าบ้านก่อนแล้วกัน เอาเอาเอา เลดเลด
ดูมันมีความสุขนะเครียดเริ่มไม่บั่นละต้องสูตรเสาร์อาทิตย์มันเริ่มรู้มันเริ่มรู้มันเริ่มรู้แล้วไอ้เหี้ย จุ๊บไปก่อนหาแก้คนอื่นดีกว่า
ลุงเป็นไรครับช่วงนี้
นะ
เป็นไงเหงาครับลุง
มึงรู้ได้ มึงรู้ได้ไงว่าเป็นกูอะ
โอ้ก็คงแดงเมื่อกี้ก็ตีอยู่เลเบลไงลุง
เอาเหรอ
ใช่เออโอเคครับเป็นไง
ไม่ผมจะลองดูนะเว้ย ผมจะลองปลอมตัวเป็นอันนี้ดีจีดีจีแบบว่าเป็นเลสแบบมาถ่ายตังค์อะ แบบมาถ่ายตังค์ไอ้พวกนั้น แล้วผมใช้เสียงแบบตะกี้นี่นะผมต้องพูดใกล้ไมค์มันอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ ผมพูดไกลไมค์ไงเพราะว่าไมค์อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไกล เราไปถ่ายตังค์พวกแม่งดิว่ามันจะให้ปะใส่ชุดเลสอะ
มีเงินบ้างปะ เอาหน่อยดิ เหรอ มีเงินบ้างปะ เหรอ เฮ้ยหัวขาว เราได้ไหม
ว่าไงครับ
มีตังค์ปะ
มีครับ
เอาตังค์หน่อย
ทำไมต้องให้ครับ
แม่ผมก็แทง
แทงดีครับ
อยู่แก๊งไหนอ่ะ
ดีจีครับ
เย้ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมเฉลยผมเฉลย ผมเฉลย ไอ้หนุ่ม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 ได้ยินไหมได้ยินไหม ฮัลโหลอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิไอ้หนุ่ม ฮัลโหล อยู่เฉยหน่อยอยู่เฉย เอานี่ไปชุบดิเอาเอาไปชุบไอ้คนไอ้คนที่ตายอยู่บนเรือมานี่มึงจะวิ่งหนีไปไหนแล้วเอาไปชุบไอ้คนที่ตายอยู่บนเรือดิ
อ๋อได้ครับ
แล้วก็แล้วก็ทำท่าถามมันเป็นไงบ้างพี่อะไรประมาณนี้นะกูไปแกล้งแทงมันเฉย
เออโอเคครับโอเคครับ
อันนี้ไปชุบดิไปชุบนั่นน่ะอยู่บนเรือไอ้คนที่ตายไป ไม่ไม่ผมผมผมไปนี่เฉย เราดูว่าจะทำยังไง ดีจีอ่ะ เฮียดีจีเป็นโคตรตึงไงเห็นปะแก๊งอื่นไม่กล้านะผมบอกเลยเฮียดีจีครับเจ๊เจ๊โคตรเท่ไอ้สัตว์นี่แหละดีจีอ่ะของจริง
โต๊ะเนี้ย banker ชัวร์ โต๊ะขวาเนี่ย banker เชื่อผม อะไรนะ
ถูกแล้วไอ้สัตว์หมอมาแล้วไอ้เหี้ย
โดโดนอะไรอะ
หมอมาแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วหมอมาแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
แต่โต๊ะขวา banker ชัวร์
อ้าวกดเคสไปแล้วเหรอ จบแล้ว
cancel ดิกด X กด X กด X ยากู
เรียบร้อย
เอ้าเออดีมึงชุบอีกคน
เออใส่บินเลยครับ ใส่บินไปนะครับ ผมลง banker แป๊บนึง
โอ้เป็นไงบ้างอะเมื่อกี้
แม่งเหลือศูนย์อดลง banker แป๊บนึงนะครับ
หนีไปเลย
ใช่ เสื้อขาวเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะ ผมตกใจอะผมเลยโดดน้ำหนีลงไปอะ
อ่าไอเฟรม โดนเลริปเปอร์เปิดนะเมื่อกี้
จริงเหรอ
เออมันแทงกูไปละ
เปิด
เอาเงินไปด้วย
มันมันเขาเขาปล้นไปด้วยเหรอ
จริงเหรอทากะอะไร
เออบอกไปแล้วบอกไปแล้วว่าอยู่ดีจีแล้วก็แทงเลย เอาเงินไปด้วย
พูดใหม่ดิ
บอกว่านี่ไงริปเปอร์เปิด
บอกไงดีจีเลยเนี่ยเนี่ย จะพอทวิตให้
เอาไงกูจะได้ไปแทงเขาเลย
ได้ดิเจอก็แทงเลย
ไม่กูจะรวมคนไปแทงเลย
จริงเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยใจเย็นกูเอง
อ้าว
กูเอง
เอาลุงอ่ะ
เออกูว่าง
โอ้กำลังลง banker เลยโดนแทงแล้ว
มาตาเกิน
สี่สี่ห้าครับ
เขาว่าอยู่เขาดีจีจะแทงทำไม
แม่กูอยากดูไงแต่ที่มึงจำกูไม่ได้เหรอ
อ่ะจำไม่ได้ครับ
แสดงว่ากูเนียน
ลุงครับ
ความเนียนอยู่
สักตาไหมครับลุง
เงายังไม่ได้พนันแกล้งคนต่อแล้ว
สักหน่อยครับ
เฮ้ยมึงบอกด้วยนะเฮียไม่ใช่เลสไอ้สัตว์
โอเคครับ
คอเดอร์
เฮียอย่างเอาไอ้ปะเอาหมดอะดีจีอะไอ้สัตว์ไม่สนโลกอะ เฮีย โคตรมันอะคนในเมืองผมไม่มีใครกลัวใครอะ
รถมันเลยเยอะมันก็เลยพารถไปซิ่ง
ไม่มีใครพี่เปิดเพลงดิ
โคตรมัน สก็อต
ครับ
ตีกันเรื่องอะไรอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่รู้เลยครับ
เอาใช่เหรอ
ลุงเหรอครับเนี่ย
เออ
ตกใจเลย
ตีกันเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
ไปถามเลลิเปอร์เดี๋ยว ถามเลลิเปอร์ดิเออเราเราไปรู้ข่าวสารบ้างดีกว่าไอ้เหี้ยเราตกข่าวสาร ขอไปรู้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูบุหรี่แป๊บนึงครับพี่
เอาอีกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเจแปนไปอยู่ในรถเลย
ตีกันเรื่องอะไรครับ
รถเลย
ตีกันเรื่องอะไรอ่ะตีกันเรื่องอะไรอ่ะเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่มึงมึงดูดหน้าคอมเลยมึงเชื่อ
ใครถามวะอยู่ไหนอะ
กูเองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนลุง
ถ้าห้องมัน
นี่นี่ยกมืออยู่ มาเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยกำลังทำประวัติเมืองอยู่
ได้ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
อะไรอะไปทำอะไร
ก็คือพวกผมไปไล่ไล่ไปไล่เรียกเรียกพวกที่ใส่สีแบบใส่สูทแบบสีแดงลงใส่สูทอะ
อ่าอ่าอ่า
เรียกมาคุย
อ่าฮะ
แล้วทีนี้คนอยู่ในสกอตเขาก็เสนอเหงือกเข้ามา
อ่าฮะ
แล้วก็พูดว่าถ้าผมใส่ชุดนอนสีแดงผมจะโดนด้วยไหมครับ
อ่าฮะอ๋อ
ผมก็เลยพูดไปว่าถ้าสกอตจะเอามึงก็ไปเปลี่ยนสูตรมาเล่นซะ
อ่าฮะ
ใช่ครับแล้วพอมาวันนี้มาวันนี้พวกผมก็มาคุย
อ่า
กับเขา
ไม่ไม่เมื่อวานเมื่อวานมันเปลี่ยนสูตรก่อนเลยมัน
เออเมื่อวานมันเปลี่ยนสูตร
อ่า
เปลี่ยนสูตรแอคถ่ายลงทวิต
อ่าอ่าอ่า
พวกผมก็มาอะไรพอมาวันนี้ ก็เลยมาคุยกับหัวแก๊งเขาที่เป็นผู้หญิง
อืม
คุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็เลยกระซวกไปที
อ๋อแล้วเขาก็สวนเลยปะเราเราเปิดเขาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคโอเค thank you thank you ได้ข่าวสารละ
ไม่ไม่แล้วลุงทำเพื่ออะไรเนี่ยใส่สูทสีแดง
ใช่ใช่
ไม่คือเมื่อกี้ด่าไปเยอะเลยไอ้หน้ากากไอ้ใบไม้คือใคร
เมื่อกี้นี่กูไปแทงดีจีมา
โอ้โหลุง
ไม่เดี๋ยวกูเฉลยไปแล้วกูเฉลยไปแล้วกูเฉลยไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ตกคงตกใจอีกแล้ว
ไม่ เดี๋ยวผมผมจะไปแทงจันทร์อังคารต่อลุง
ไอสัตว์ดีดีเอาจริง
เอาเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
ไปรับเพื่อนกลับบ้านจะไปรับเพื่อนกลับบ้าน
เจอกันเจอกันเล่นเกมไม่สนุก
จะไปรับผมจะไปรับผมจะไปเอาเพื่อนกลับบ้าน
อย่าลืมนะเว้ย
ครับเจนครับ
ผม
อยู่ในเกมนะอยู่ในเกมนะไอ้สัตว์
ครับลุงครับ
โอเค เหี้ยบัตรว่ะ ไอ้เหี้ยซิกซิกเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซิกซิกอยากรู้วะ เนี่ยเป็นผู้หญิงเลยเด็ดเด่น ไมเคิลเนี่ย เนี่ยคนเนี้ยเฮ้ยไมเคิล
ครับ
ตอนนี้ตีอะไรอยู่อ่ะ
เอ่อไดมอนด์เฮดครับ
อ่าตอนนี้สัมภาษณ์อันนี้มาสัมภาษณ์จะไปลงข่าวให้เมืองไง
ครับ
ตีกันเรื่องอะไรอ่ะ
เอาตรงๆเลยคือผมซื้อเรื่องเขาอ่ะผมอยากตัดเงินนะครับ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งบ้านรอบหน้า
เออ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 อันนี้ตีตีตีไม่ใช่แบบเหตุผลบัวซั่วอันนี้อันนี้เข้าใจได้อันนี้
แล้วก็
เออ
แล้วก็ผมคิดว่าที่ผมตีเขาอ่ะ คือผมน่าตัดเงินเขาได้เยอะเพราะว่า
อืม
ถ้าเขาสู้ผมอ่ะเขาก็ต้องซื้อรถมาสู้กับผมใช่ครับ
โอ้โห เหี้ย
แต่ถ้าเขาไม่สู้เขาก็เขาก็ฟาร์มไม่ได้ครับผมเอาแบบเนี้ยเรื่อย
เหี้ย สัตว์
เพราะเพราะผมไม่ได้ขายรถไปประมูลนะครับ
เชี่ย
รถผมมีอาวุธผมมี
โคตรสุด สุดจริงไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้สัตว์เข้าใจแล้วโคตรเอา
ใช่ครับ
โคตรเอา
ผมผมวางแผนไว้แล้ว
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่คิดว่าคิดว่าแบบมีเหตุผลอะไรที่แบบว่ามันง่ายๆแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เหตุผลใหญ่มาก
ใช่ครับ
เออเออเออเข้าใจได้เพราะเราไม่มีบ้านเนาะตอนนี้ก็คือมีแค่ดีจีกับเราที่ไม่มีบ้านนครบาลได้ไปแล้วเราก็เลยตัดเงินเขาเพื่อเพื่อให้เขาไปซื้อรถ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเขาต้องสู้ถ้าเขาจะสู้จริงๆอ่ะเขาก็ต้องเสียเงินไปลงทุนพวกนั้นนะครับทำรถทำอาวุธนะครับ
เออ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 เพราะว่าตอนประมูลบ้านเขาพูดเนาะว่าเขาขายรถไปใช่ปะ
ใช่ครับเพราะเขาบอกเองว่าเขาขายรถหมดเลย
เออ เออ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 โอเค
แล้วผมก็เห็นเขาตอนผมล่าผมเห็นเขาขับแต่ buggy กันนะบางคน ขับ buggy ไปฟาร์มหนีไปวัวอะไรเงี้ยครับหนีไปทำวัว
เออ อ๋อ โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาครับ
เฮีย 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 แม่งโคตรสุด สุดจริงสุดจัดอันนี้ข้อมูลนี้ไม่สามารถเอาเอาไปเปิดเผยได้นะเว้ยอันนี้ผมแอบมาถามเขานะ อันนี้ห้ามไปพูดนะเว้ยอันนี้คือมันมัน โอ ซี แล้วนะคือไปถามเขาอะข้อมูลตรงเนี้ยอย่าไปพูดนะฮะเพราะมันเป็นข้อมูลที่ที่เขาบอกมานะครับ อันนี้มันเป็นข้อมูลไอ้ชิแม่งโคตรล้ำไอ้เหี้ยผมยอมว่ะยอมว่ะแม่งล้ำแบบ เออมันต้องเล่นกันแบบนี้จริงๆเว้ยผมมองว่าแม่งมันต้องเล่นแบบเนี้ย มันมันต้องทำกันแบบเนี้ยแม่งสนุกเว้ย ไอ้ที่แบบโคตรฉลาดอะแบบฉลาดเป็นอะไรที่แบบฉลาดจัดอะ แบบฉลาดมากอะ เออเออความคิดดีว่ะ ไอ้ที่เอาขายเงินขายรถ มามาไอ้นี่ ไม่แต่แต่ประเด็นเออแต่ถ้าเราลืมวาง ลืมประเด็นไป อันนี้เราลืมประเด็นไปว่า มันมันมีกรณีนี้ด้วยเดี๋ยวเออถ้าเราพูดถึงความเป็นกลางนะฮะ เราต้องพูดประเด็นอีกประเด็นหนึ่งว่าไอเอ็กประกาศแล้วไอ ตั้มมันพูดว่าผมอุตส่าห์ขายรถมาหมดเลยอย่างเงี้ย มันจะเข้าประเด็นกับประเด็นนี้ด้วยนะเว้ย ซึ่งซึ่งซิกซิกอะไม่ผิด แต่มันมันจะเข้าล็อกตรงประเด็นนี้เว้ยมันมันจะไปมันจะได้ไหมกับตรงนี้แต่ แต่ถึงอย่างนั้นถึงอย่างนั้นผมมองว่าถ้าเราตัดประเด็นเรื่องรถออกไปอันนี้ผมมองในมุมมองเป็นกลางนะฮะ ตัดประเด็นเรื่องรถออกไปยังไงซิกซิกก็ตีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคู่แข่งกันซื้อบ้านเพราะว่าประมูลแข่งกันอันนี้อันนี้เราตัดประเด็นเรื่องรถไปนะฮะอันนี้เองไม่ผิด อันนี้ผมคิดว่าต่อให้ไม่มีเรื่องรถอ่ะเขาก็โดนอยู่แล้ว อันเนี้ยยังไงยังไงก็โดนอยู่ดีฮะยังไงก็โดนตีอยู่ดี ยังไงก็โดนตีอยู่ดี เพราะว่าเขาประมูลบ้านแข่งกันนครบาลได้ไปแล้วไม่จำเป็นต้องตีกับนครบาล เพราะว่ามันประมูลกันสามแก๊ง <coughs> สามแก๊งนครบาล ไดมอนด์เฮด แล้วก็ซิกซิก สามแก๊งที่ประมูลกันเขาก็รู้แล้วว่าไอ้พวกเนี้ยถือเงินเท่าไหร่หรือว่ายังไง น่าจะตีกันอยู่แล้วฮะไม่แปลกไม่แปลกอันนี้อันนี้ถือว่าไม่ผิดครับ อันนี้ผมมองแบบเป็นกลางนะผมมองแบบเป็นกลางนะฮะ <coughs> ตะกี้ได้ยินมาเรื่องซื้อรถแต่ยังไงก็โดนอยู่แล้วเพราะว่าการตัดตังของเขาอ่ะเขาคงเล่นวิธีการตัดตังของเขาอ่ะ เพราะเขามั่นผมมองว่าซีซิกเป็นแก๊งที่มั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่ครับ สูงพอสมควรเพราะว่าเป็นที่สองของ e-sport ในความมั่นใจของตัวเองว่าได้หมดว่า น่าจะน่าจะมีความมั่นใจในการเรื่องตีเรื่องกดคนอื่นอยู่พอสมควรนะ เหลือแต่อินเวดเราไปถามอินเวดบ้างดีกว่าอินเวดอยู่ปะวะ team fight โหดแล้ว team fight โหดเราเราเห็นภาพที่วอลกับตำรวจเรียบร้อยแล้วฮะ คือกว่าจะเอาตำรวจเอาตายขนาดตำรวจลากหมอชุบลากหมอชุบหมอหมอชุบคือยังยืนยังยืนได้ได้ได้ถึกอะ อ๋อเหรออินเวด
ครับผม
ตอนนี้ตีกับใครอยู่อะ
บี เท็นครับ ยู บี ที
มีมีเรื่องเล่าให้ฟังหน่อยดิเป็นไงบ้าง
คือ มีน้องในแก๊งผมเขามาเล่าให้ฟังว่า
อืม
หัวหัวแก๊ง ยู บี ที อ่ะแต่มารวมกับ
อืม
Hot Baby แล้วมาตีชิงน้องผมไป
อืม อ๋ออ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่าอ่า
ใช่ ผมก็เลยชิงเปิดก่อนเลย
อ๋อจะตีชิงน้องยังไงอ่ะตีชิงน้องถ้าน้องถ้าน้องไม่อยากไปก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ
ครับ ใช่ครับแต่พวกผมก็อยากตีเขาเหมือนกันครับ
เออ อ๋อก็ตีคือเขาจะมาตีชิงน้องของเราแบบว่าถ้าเรายอมก็ต้องส่งตัวน้องมา
ใช่ครับ
เออเรื่องแปลกๆนี่หว่า เออ
เขาพูดมาว่าจะตีพวกผมผมเลยเปิดก่อนแล้วเลย
อืม อืมโอเคโอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ครับผม
อ่า Diamond Head ไม่จำเป็นสู้ก็ได้นี่เก็บของปลอมตัวฟาร์มสบายอ่ะคืออย่างนี้ฮะ ผมมองว่าสิ่งที่ Diamond Head ยังคงเป็น Diamond Head อยู่ณ ณ ณตอนนี้แม้แม้กระทั่งหัวหน้ายังไม่อยู่แต่เดี๋ยวก็ได้กลับมาผมมองว่า Diamond Head มันมีความที่ใจนักสู้อะ นึกภาพไหมฮะกูไม่ยอมอะ แม้แม้กระทั่งกูจะขี่ buggy อยู่เนี่ยมันคือข้อดีของ Diamond Head เสียไม่ได้ สำหรับผมนะผมมองถ้าผมมองแบบว่าผมเคยตีกับ Diamond Head มาด้วยนะผมก็มองว่า Diamond Head ก็ ก็เอาอยู่เหมือนกันครับเรื่องแบบกูไม่ถอยกูไม่มีบ้านกูก็จะบวก เราเปิดเพลงให้ฟังเลยดีกว่าฮะเรามาวิเคราะห์กันนะฮะกับมวยคู่เอก หลายๆคู่นะฮะ ใช่ Diamond Head ก็ไม่ยอมฮะแต่มันก็ต้องมีแต่ Diamond Head ก็มีทางยอมเหมือนกันถ้าไม่ไหวจริงๆเขาคงยอมแต่การยอมของเขา รอบนี้ถ้าผมมองว่าถ้าซิกซิกชนะ ซิกตี้ซิกจะได้บ้านหลังนี้ไปถ้า Diamond Head ยอม เชี่ยโคตรเดือด เดือดสัตว์ เชี่ย ถ้า Diamond Head กดซิกดีซิกได้ Diamond Head ก็ได้บ้านโอ้โหเชี่ยโคตรมันว่ะ มันสัตว์ เชี่ยโคตรมัน แต่ต้องผมต้องดูว่ามันจะมีแก๊งไหนสมมติเขาตีกันอยู่ใช่ป่ะมันต้องมีสักแก๊งหนึ่งอะ ที่แบบกระโดดมาสู้เขาในประมูลรอบบ้านอะไอ้เชี่ยถ้าอยู่ดีแบบ มีอีกแก๊งหนึ่งแบบไม่พูดไม่คุย กระโดดมาสมมติประมูลกัน สิบยี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วแม่งมีคนโผล่มาอย่างเงี้ย สี่สิบล้านโอ้โหเชี่ยมันจัด สรุปดูไว้เอาบ้าน เชี่ยโคตรเดือด มือที่สามเงียบๆเซล่าล่ะจะใครเรา เชี่ย
คิดแต่นอตเด็กกูแม่ง เจ เค กูกูคิดไม่ออกแกนะมึงมาเซ็นมึงเวกูมึงกับกูมันคนละชั้น so I don't fuck with you ลากในเมียมึง she wanna fuck with กู Drip in the cup like a codeine yeah Go on the top that's all I mean.